สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ ผมอ๋องแอนดี้วันนี้มาช่วยกับขงเบ้ง Goodcar นะครับ วันนี้เรามารีวิวรถยอดนิยมกับ Toyota Altis นะครับว่าขงเบ้ง Goodcar มีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกัน สาม คันครับไป มาพบกับ Altis นะครับผม Altis เนี่ยถามว่าจริงๆแล้วนะครับ ตัวรถของ Altis เนี่ยคนบอกว่าไม่ชอบเพราะว่ารถทรงเดียวกับแท็กซี่ แต่หารู้ไหมว่า ทรงเดียวแท็กซี่อย่างนี้เนี่ยอะไรอ่ะหาง่ายไม่ว่าอะไรแท้อะไรเทียบแท้อะไรเทียมอะไรเทียมแท้ เอ็นนี่อะไรเลยครับพี่บอกก่อนเลยว่าหาง่ายใช้ง่าย แล้วก็ที่สำคัญอึดมาก แต่เราพามาชมคันแรกก่อนเลยนะครับกับ Altis หนึ่งจุดแปด eSport Option ตัวนี้เป็น option ตัวท็อปของเขาแล้วนะครับ เป็นชุดแต่งในเรื่องของสไตล์ดูสปอร์ตนะตั้งแต่เรื่องตัวนี้เป็น minor change แล้วนะครับ หน้าตาจะโฉบเฉี่ยวมากเลยกับรถปี หนึ่งแปด ไมล์อยู่แสนหนึ่งหมื่นนิดๆป้ายแดงอยู่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้ หกแสนแปดหมื่น เราขายแบบโปรโมชั่นเลยนะครับ อันนี้ผมจะไม่บอกราคาปะราคาร้านผมบอกราคาโปรโมชั่นเลยนะครับ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ หกแสนห้าพัน บาท ตัวนี้มาพร้อมกับดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ งวด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อันนี้บอกก่อนเลย สิบสอง เดือน จัดไปเลยครับสบายๆ เดี๋ยวเราดูห้องเครื่องกันเลยดีกว่าว่ารถสวยไหม อันนี้คุณตากล้องจะเหนื่อยๆงงๆหน่อยว่าเมื่อกี้เฮียเออเมื่อกี้ผมเล่น อันนี้ไม่เล่นแล้วใช่ไหม เอออันนี้เอาจริงๆ <laughs> โอเค เพราะว่าต้องแข่งกับฝนแล้วก็เวลาแสงนะครับ อันนี้ผมรูปให้ดูเขาว่าอะไรในเรื่องของดูสีนะครับ สีกับตัวขอบสติกเกอร์ ฉะนั้นอันนี้คือยังไม่ทำสีเม็ดองเม็ดอาร์คหัวน็อตยังอยู่ครบเลยนะครับ ดูไล่มาเลยครับ ตะเข็บด้านข้างนะครับ ตัว marking ทุกอย่างอยู่สวยเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในห้องโดยสารกันดีกว่าว่ามี option อะไรเด่นๆมาก นอกจากชุดแต่งกันนะครับไป ตัวนี้ผมแจ้งก่อนเลยนะครับ คุณผู้ชมว่า Toyota Altis หนึ่งจุดแปด eSport Option มีกุญแจ Keyless Go มี Push Start ให้นะครับ Multi Function เป็นฝั่งซ้ายมือนะครับ จะเป็นควบคุมเสียง สั่งการด้วยเสียง ขวามือจะเป็นในเรื่องของ on board นะครับ ในเรื่องของนี่ฮะ เรากดดู on board อะไรได้ได้หลายอย่างนะครับ ดูในเรื่องของการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ ตัวนี้ไม่แสนหนึ่งหมื่นสองพันแท้ๆ ตัวนี้มีในเรื่องของจอกล้องถอยหลังให้นะครับ เกียร์เป็น Tiptronic ให้เรียบร้อยแล้ว แจ้งก่อนว่าจอเป็น ตัว Navigator ของ Toyota เองเลยนะครับ แอร์เป็นดิจิตอลให้แล้วนะ นี่เลยแล้วก็มี power outlet ให้เรียบร้อย แอร์นี่สไตล์นี้เลยเนี่ยผมโคตรชอบเลยนะคุณตากล้องสไตล์แบบเบนซ์เลยนะเนี่ย อืม นะ
สปอร์ตอ่ะ
ใช่แล้วก็มีตัวปุ่มสปอร์ตให้ด้วยอะไรด้วย แอร์แบ็กมีให้สี่ใบเบาะปรับไฟฟ้าแบบ แปดจุดแปด ทิศทางให้นะครับ ชอบตรงที่ว่าเบาะเขาปรับเนี่ยแบบเขาเรียกอะไรอะ
กระชับหลังพี่
ถูกต้องแบบว่ามีเขาเรียกว่าโอบกระชับนะครับเป็นปีกแบบโอบกระชับคล้ายๆ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับผมตอนนี้แจ้งก่อนเลยรถสวยมากนะครับกับราคา หกแสนห้าพัน บาทจัดไฟแนนซ์ได้ หกแสนแปดหมื่น ฉะนั้นสบายใจได้ครับจัดไฟแนนซ์ท่วมท้นออกรถศูนย์บาทต่อให้ไม่มีเครดิตก็ออกรถศูนย์บาทด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดู e-sport คันต่อไปดีกว่าป่ะต่อมานะครับเป็น e-sport เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย e-sport ตัวปี สิบห้า นะครับไมล์ ห้าหมื่นกว่าโลโอ้โหอันนี้ไมล์น้อยจริงนะ ป้ายแดงอยู่ เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้ สี่แสนเก้าหมื่น ขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ปี สิบสี่จดปี สิบห้า เนี่ยนะ สี่หนึ่งห้า บอกแล้วที่เนี่ยขงเบ้งGoodcar รถสวยนะครับผมแล้วก็ราคาไม่แพงหนำซ้ำที่เนี่ยเวลาขายเนี่ยมีความจริงใจในเรื่องของประกันก็มีให้ทุกอย่างแน่ๆว่าจะเป็นเกียร์ช่วงล่างระบบไฟนะครับประกันให้สามเดือนเลยดังนั้นผมบอกก่อนเลยว่าเนี่ยอย่างที่คุณตากล้องถ่ายนะครับในเรื่องของหัวน็อตเม็ดอาร์ค marking ทุกอย่างยังอยู่ครบแสดงแสดงว่ารถเนี่ยยังสวยยังดีอยู่ นะครับยังไม่มีการ เขาเรียกว่าไปทำอะไรที่มันไม่ดีนะครับหรือ maintenance maintenance ที่แบบว่าทำให้อะไหล่เนี่ยไม่ใช่อะไหล่ของศูนย์นะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยดีกว่าป่ะ ต่อมานะครับมาเราดูภายในตัวนี้ก็เป็น push start ให้ หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ขอโทษครับ เพราะว่าชินกับ push start ตัวนี้เป็นกุญแจธรรมดานะครับไมล์แท้นะครับ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย แปดสิบหก โล โอเคพวงมาลัยเป็น multifunction ข้างเดียวนะครับฝั่งซ้ายมือเป็นการควบคุมเสียงนะครับแจ้งก่อนแอร์เป็น auto ให้แอร์ auto ให้แล้วแอร์ดิจิตอล
คนละทรงกับเมื่อกี้พี่เมื่อกี้จะ
เออคนละทรงแต่เด็กสไตล์คล้ายๆเบนซ์ก็เป็นตัวแง่งมานี่เป็นปุ่มกดนะครับตัวจอเป็น
อ่า
Pioneer เจ้าของเดิมติดให้นะครับ กรอบเนี่ยเป็นลาย Kevlar ตัวนี้ไม่มีกล้องถอยหลังให้นะครับแจ้งก่อนเลยโอเคในเรื่องของตัวเส้นสายก็คล้ายๆกับ eSport Option มีเบรกมือให้ตัวนี้เป็น เบาะธรรมดานะครับเป็นเบาะหนังแต่ว่าปรับมือธรรมดานะแอร์แบ็กมีให้สองใบ ราคา สี่หนึ่งห้า กับป้ายแดง เก้าแสนสี่หมื่น โอ้โหหายไปครึ่งหนึ่งนะครับยอดจัดไฟแนนซ์ได้ สี่แสนเก้าหมื่น ฉะนั้นยอดจัดท่วมท้นแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูรุ่นยอดนิยมที่ คนไทยชอบมากเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย แต่จุดเด่นเขาอยู่ที่อะไรเดี๋ยวไปดูกันไปต่อมานะครับก็เป็นตัวยอดนิยมอย่างที่เมื่อกี้เกริ่นไว้ก็คือ Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สิบหก ไมล์อยู่แสนสองหมื่นกว่าโล ป้ายแดงอยู่ แปดแสนสี่หมื่นสี่พัน จัดไฟแนนซ์ได้ สี่แสนแปดหมื่น เราขายอยู่ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับแจ้งก่อนทำไมถึงเป็นจุดเด่นที่น่าใช้งานมาก เพราะว่าปี สิบหก เป็นรถที่ใช้ น้ำมัน อี แปดห้า ได้นะครับแต่ถ้าเป็นปี สิบห้า ล่ะใช้ไม่ได้นะใช้ได้เต็มที่คือ อี ยี่สิบ ตัวนี้บอกก่อนเลยณปัจจุบันที่ถ่ายทำค่าราคาน้ำมันอยู่ประมาณยี่สิบนิดๆเนาะ
ใช่
เออแต่ถ้าเป็น อี ยี่สิบ วันนี้เพิ่งเติม ยี่สิบแปดบาทแล้ว <laughs> นี่คือ อี ยี่สิบ ใช่ไหม <laughs> กูสาหนีจาก โซฮอล์เก้าห้า ราคาสามสิบบาทไปแล้ว
ต้อง อี แปดห้าพี่ชั่วโมงนี้
เออต้อง อี แปดห้า ใครบอกว่าอยากได้ความสบายใจไม่ต้องการติดกงติดแก๊สนี่แหละ อี แปดห้า ตอบโจทย์ได้นะครับทำให้ต้องแจ้งก่อนเลยว่า ราคารถ อัลติสปี สิบห้า กับปี สิบหก แท้ๆที่เป็น อี แปดห้า เนี่ยราคาต่างกันนะคุณผู้ชมผมแจ้งก่อนอย่างนี้นะว่าบางทีเราไปดูเนี่ยเฮ้ย ที่เนี่ยขายแพงเนี่ยเอ่ออีกคันนึงขายถูกกว่าปี สิบห้า สิบห้า ใช้ อี แปดห้า ไม่ได้ สิบหก ใช้ อี แปดห้า ได้อันนี้จำไว้แล้วครับโอเค สวยเหมือนเดิมอ่ะชอบมากอ่ะเปิดทีไรก็ยังสวยอ่ะนะครับ อย่าลืมนะครับขงเบ้ง Goodcar นะครับมีโปรโมชั่นดีๆก็คือดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีผ่อนนานสูงสุดแปดสิบสี่งวดหรือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือนนะครับสนใจติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวคุณตากล้องกับ น้องยะเนาะจะทำให้ให้นะครับว่ามีทั้งเบอร์โทรติดต่อ ไลน์ ไลน์แอดนะครับแต่เห็นได้ข่าวว่าน้องยะบอกว่าคันไหนที่หนูมองว่าหนูขายได้หนูจะใส่เบอร์เบอร์เบอร์เต็มเลย <laughs> จริงเปล่าคุณตากล้อง
ใช่ครับ
ก็เอาจริงดิ <laughs> อ๋อทุกสิ่งใหญ่อยู่ในมือเขา
ใช่ครับ
โอเคดูในรถดีกว่าปะ โอเคเข้ามาปุ๊บ เราก็จะเห็นเลยครับว่าไมล์แสนสองหมื่นห้าพันจริงๆนะครับ ในเรื่องของพวงมาลัยก็เป็น multifunction ข้างซ้ายให้มีแอร์แบ็กให้นะครับวิทยุเป็น ซี ดี ให้แล้วก็มี เอ ยู เอ็กซ์ และ ยู เอส บี ให้ตรงนี้นะครับแอร์เป็นหมุนมือทั่วไป Power Outlet มีให้เกียร์เป็น Tiptronic นะครับไม่มีกล้องนะเพราะว่าไม่มีจอแล้วก็ Tiptronic ให้ เบาะหนังสีเบจสีครีมดูสะอาดสะอ้านนะผมบอกก่อนเลยดูน่าใช้งานสบายๆแอร์แบ็กมีสองใบอย่างที่บอก ราคาไม่แพงนะสี่หนึ่งห้าถ้าชอบไซส์ใหญ่อัดมันๆก็ข้างๆสีดำนะครับถ้าชอบแบบประหยัดประหยัดน้ำมันที่นี่ อี แปดห้า สีบอลสีแล้วสีบอลเงินบ้างคุณตากล้องเนาะเออกูรีวิวจนกูลืมละ
ครับบอล
<laughs> อย่าลืมนะครับขงเบ้ง Goodcar ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีผ่อนนานสูงสุดแปดสิบสี่งวดหรือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือนที่สำคัญเขามีรับประกันเครื่องเกียร์และระบบไฟ ให้เลยนะบริการที่เต็นท์เลยนะสามเดือนผมบอกก่อนเลยโปรเนี้ยมีมาหลายปีมากยังไม่มีเจ้าไหนทำให้ที่สำคัญน้องยาเขาบอกไว้ว่าถ้าเอารถมา service ที่นี่เรามีบริการ
รถใช้ครับแทน
มีรถทดแทนให้ใช้งานจนกว่ารถจะซ่อมเสร็จนะครับยังไงนะครับวันนี้ผมอ๋องแอนดี้นะครับขอบคุณที่ขงเบ้ง Goodcar ให้มารีวิวรถมาดูรถสวยๆรถเยอะๆเพราะที่นี่มีรถสองร้อยกว่าคันนะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณคุณตากล้องน้อง
เบียร์ครับ
นะครับผมแล้วน้องยาที่คอยช่วยดูแลผมด้วยนะครับผมวันนี้ผมอ๋องแอนดี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ เยี่ยม